Going under. Oh.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนสร้างอะไรให้เดานะครับ ก็ ไม่ใช่สร้างบ้านให้น้อง ถ้าเห็นให้ผม ถ้าผมให้ดูบ้านมันไม่ใช่บ้าน ให้ผมไม่ให้สร้างบ้านนะ ผมเข้าบ้านไปดูโอ้ยค้างค้าง ค้างเลย ขอโทษนะพี่มันค้าง โทรศัพท์ก็กากนะเดี๋ยวผมนอน ก่อน ก็ monster อ๋อก็ไม่เป็นไรนะผมก็แล้วนี่ไงผมจะมาสอนสร้างในวันนี้นะครับผม ก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็ตามผม นะครับผมก็ตามผมตามนี้ ก็ไม่ต้อง แล้วก็ตามนี้เลย ก็ง่ายๆนะ จะทำความเตรียมบล็อกอะไรได้ผมเอาบล็อกนี้ ผมจะมาสร้างตรง นี้แล้วกัน นั่นคือวางอะไร ผมจะก็ถังน้ำ ที่ใส่น้ำ ที่คุณเอา มอนเตอร์ แป๊บแป๊บ แหลกสุดยอดแหลกสุดยอด น้องผมก็เข้ามานะ ก็ ต้องเอา monster ตรงนี้ ไปออกไปก่อน มันแรก ก็มันแหลกแล้ว ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอากี้เนี่ยปิกกี้ธรรมดาก็ได้นะปิกกี้อะไรก็ได้ ก็มันไม่ต้องขนาดนั้นผมมันต้องแค่แบบเดียวแล้ว ก็คุณเอาที่ไป ก็ไม่ต้องดูไหนกันน้องก็ นี่เลย ก็ ประมาณนี้นะครับผม และผม ทำที่ขังไอ้ตัวใหญ่ๆเลยเฮ้ยไอ้ตัว ยูทันสเกลอะไรนะสเกลตันนั่นแหละ ก็ง่ายนะครับผมก็ง่ายเหมือนกัน ผมก็เอาสเกลตันมาก่อน มันจะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ เอาให้ท่านชมกันไปกดยอด สเกลตันมา ถ้ามันหลุดออกมาก็ตีให้ตายเลยนะ ก็เอามา ชุดแบบนี้ครับให้มันติดง่ายๆนะถ้าให้ท่านผู้ชมต่อบล็อกลงมาดูสองบล็อก ตามนะครับช่องที่ตามก็ให้ขึ้นมาครับหนึ่งบล็อกนะให้ขึ้นมาสองเลย ก็เอาที่ มา วางไปแบบนี้เลย ครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเอากระจกก็วางสองบล็อกนะครับวางช่องสองบล็อกตัวมันสูงนะทุบบล็อกไป ก็เรียงไป แล้วก็ทุบบล็อก ก็เรียงแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ ครับก็จะขังตัวใหญ่ได้นะครับผมก็ได้ประดิษฐ์นะครับ มันก็ได้เป็น นี้มานะครับเดี๋ยวผมก็เรียกผมจะเอาของใส่ไปมันก็ทำได้แต่เราไปอยู่ใกล้มันจะเก็บนะครับก็ จะได้ที่โชว์ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ แล้วผมแต่ว่านะ โอ้ยมันตามกันมาก็ครับนี่ก็เป็นบ้านของผม สร้างเองนะครับสวยไหมครับ ถ้าสวยก็ คอมเมนต์นะครับถ้า ถูกใจ บ้านผมก็ถ้าถูกใจคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดแชร์นะครับ และกด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ยูฮู และอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีและสวัสดีบ๊ายบาย